สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับวันนี้ก็ มีตัวละคร ตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นดาบฟันวิญญาณนะก็คือ คาเซชิมินะครับดาบฟันวิญญาณของชูเฮ นะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างที่จะตีแรงนะสำหรับ skill ulti นะครับจะตี ulti แบบเดี่ยวนะครับก็คือจะตีเดี่ยว ตัวละครแถวหลัง1ตัวนะครับแต่ตีโคตรแรงเลยนะก็เหมาะสำหรับPVP PVE ก็ได้หมดนะตีบอสก็ดีโคตรๆนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะผมก็ จะสุ่มสัก2ดาวพอ นะครับก็สะสมแล้วกัน สำหรับตัวนี้นะเพราะว่าผมมีตัวละครที่ อยากจะได้เยอะกว่าตัวนี้นะครับทำดาวให้มันเยอะกว่าตัวนี้ใน อนาคตนะครับก็คือมุรามาสะ นะครับผมจะรอ มุรามาสะนะครับก็เลยอยากจะ เก็บหยกให้มันได้เยอะๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็เลยเอาแค่2ดาวพอ นะ แต่ถ้าถามว่ามันดีไหมมันดีครับตัวนี้มันดีมากนะมันเก่งมากเลยโอเคเดี๋ยวจะเปิดของฟรีกันก่อนแล้วกัน มาของฟรีอันแรก เจ้าของตู้ ปึ๊บ ฟรีอันที่2นะครับ ชินจิ กระชับปองสักหน่อยกระชับปองสักหน่อย โอเค มาสุ่มกันดีกว่านะครับก็ผมขอสัก2ดาวนะ มาดูตัวอย่างรางวัลกันก่อนแล้วกัน นะครับตัว SSR ก็ ประมาณนี้นะเหมือนกับทุกๆตู้นั่นแหละ นะ แล้วก็เศษ UR ก็จะมีของเจ้าของตู้เขานะครับ คาเซชิมิแล้วก็เบียคุยะนะครับผมโอเค นะมาสุ่มกันเลย นะครับเกมนี้มันไม่ต้องวัดดวงอยู่แล้ว นะครับมันอยู่ที่งบเราครับว่ามีหยกแค่ไหน <laughs> ไม่ต้องวัดดวงนะครับเกมนี้สำหรับกาชา10ครั้งแรกก็ใช้โทเค็นก่อน นะครับ มา
満たせ、キサゴマル。
ครั้งละ 5เศษ
総隊長殿、いかがされます？
นะครับ อีก10
すいません。初めて使う組み合わせ。
นะครับผมน่าจะใช้
爆動の4、ハイナワ。
หยกน้อยหน่อยนะเพราะว่าก็ เก็บโทเค็นมาพอสมควรเหมือนกัน นะครับเพราะว่าผมเอาแค่2ดาวด้วย
護廷13隊9番隊長、
มา
檜佐木修平。
15/30 อาจจะไม่ต้องใช้หยกก็ได้นะเนี่ย
死神は死神。いいも悪いもねえんだよ。
20/30แล้วนะครับ เศษอีก4ใช่ไหมเนี่ย เศษอีก4นะครับ โอเค ผมอาจจะไม่ต้องใช้โทเค็นนะครับ เอ้ย ผมอาจจะไม่ต้องใช้หยก ได้ไอคาวะมา
波動の33総活意。
โอเค น่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าผมเอาแค่2ดาวก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้หยก นะครับ โอเค ได้ตัวละครมันมาแล้วนะครับ ผมขอเก็บหยกไว้รอมุรามาสะดีกว่า นะครับ เดี๋ยวมา กดรับกันนะครับ นี่ครับ ผสาน เอ้ย ผสม
いいのか、そんなところで悠長に休んでて。
นี่นะผม คาเซชิมินะครับ ก็ได้มาแล้วนะ โอเค ก็อันนี้เป็นเปิด พันธนาการนะผม เปิดความสัมพันธ์นะ ก็ จะมีชูเฮนะครับ กับตัวละครคาเซชิมินะ แล้วก็ เคปาจิ นะครับ แล้วก็อิคาคุนะ ส่วนอีกช่องนึงมันยังไม่เปิดนะครับ เป็น เครื่องหมาย question mark อยู่ ก็น่าจะเป็นตัวดับฟันวิญญาณหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับ เพราะว่ายังไม่เปิด โอเคนะ ผมเอาแค่2ดาวก่อน นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ลองคิดดูอีกทีแล้วกันว่า จะเปิดนอกรอบเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ว่าหลักๆก็ ขอ2ดาวไปก่อน เพราะผมอยากได้ มุรามาสะมากกว่านะครับ ก็อยากจะเก็บหยกไว้รอมุรามาสะนะครับ มันมีให้เอาหยกคืนด้วยหรือเปล่า มีให้เอาหยกคืนนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้หยกเลย นะครับ ใช้ไปแค่โทเค็น เดี๋ยวเอามาตั้งหน้าจอสักหน่อยนะครับ นี่นะผมสำหรับคาเซชิมินะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ